ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดี
สวัสดีคุณแม่นะครับ
โอ้ มาตามเลขลับวงญาติงวดที่แล้วเขาเจ้าก็ถูกเนาะ
อือ อือ
เพิ่นถูกสามตัวเลยบ่
สองคนถือหกพันพู้นน่ะ
ถูกหกพันป๊าดเพิ่นคือหมานดีแท้
อืม เอาที่ว่าเลขอะไรนะแม่เลขหลานเขย
อัน ทันได้มาได้ ใกล้ใกล้จักหน่อยนี่จักมื้อเอ๊ะ
โอ้
ทันได้ได้ถามเขาแล้ว
เพิ่นไปเอาเขาไปเอามาแต่ไส
โอ้เขายังไม่ได้ป่ะ
เขามาแต่นั่นล่ะ นำพี่น้องพี่ปายเขาติ
เขาถูกมาหลายงวดแล้วบ่แม่
เออ
อืม
เดี๋ยวค่อยเอา ค่อยมาหาแม่ใหม่
ครับวันนี้คุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายเนาะคุณแม่เนาะ
เออ เออเออ คือว่าแน่แน่นี่เลขเขามา เลขสามเก้านี่ย้านเต็มนี่มันจะไป เต็มบ่
เต็มครับแม่มันมาจากไหนแม่
<sighs> แม่มักคือกันสามเก้าเลขมันดังมา
โอ้
แม่มักเลขติดอีหยังของเขาเนี่ย
แม่มักสามแหม
มักติดสาม
เออ แม่ก็บอกแล้วนั่นเดะ
อืม
อืมแม่นอยู่เลาให้มาเลามักเลขติดสาม
แม่ไรนะครับ
แม่ฝันบ่บัดนี้
แม่ทันได้ฝันน่ะ แม่บ่ได้นอนน่ะ <chuckles>
เป็นไข้ป่ะแม่เลยไม่ได้นอน
เออแม่ไข้
โอ้แม่มักเนี่ยสามเก้าเลยใช่ไหมครับ
เออสามเก้าอะไรสามเก้า
โอ้
มันเต็ม
เต็มแล้วบอกครับแม่แถวนี้ไม่มีขายแล้ว
คิดว่า มันมี
<laughs> แถวนี้ไม่มีขาย
สามเก้ากับเก้าสอง
อืม
บัดนี้พี่สาวได้เลขบ่
ได้ตั่ว
ได้มาแล้วบอกแม่
ได้มาแล้ว
อ
งวดืที่แล้วเขาได้หกพัน
ม
อันนี้เขาก็บอกเก้าสามละแม่มาบอกเลย
โอ้เขาก็ได้เก้าสามอีก
โอ้ อ่าฮะ
เก้าสามเก้าแปด
เก้าสามเก้าแปด
อืม
ดังจนซื้อบ่ได้
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อืม สามคู่ เอาให้สามคู่
เก้าสามเก้าแปดเจ็ด
ได้เลย
อืม
เก้า
อืม
อืม
เขาเล่นแล้วเดะล่ะ แม่นได้เล่นจักตัวแล้วแม่เป็นหนี้เขา
ครับ คือเป็นพี่สาวของคุณแม่
พี่สาวแล้วคือนั่นละ
พี่สาวแท้ๆเลยเนี่ยครับ
เออก็พี่สาวแม่คือคักนี่ล่ะเนาะ
โอ้ก็เลยแบ่งปันเฉพาะพี่น้อง
นั่งอยู่หั้น เออ นั่งอยู่หั้นน่ะ
อืม
ผู้นั้นน่ะ
อื
ผู้น้อยน้อยน่ะขาวขาว
ม
อืม
อันนี้คำนวณเองแหละครับคุณแม่
เขา อั่น ทำนานเองของเขา
โอ
เลาได้ตัวใดเกาะ
้
ได้เก้าสาม
เก้าสามเดี๋ยวลูกจดกัน
ครับ
อืม
เก้าสามแล้วแม่ยัง
เออเจ็ดเก้า เก้าแปด
เจ็ดเก้า
เขาว่าของแม่แม่ก็มักเก้าสอง เอานำแหน่เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสอง
อืม
มักรักเก้าแม่นบ่แม่
อืม แม่มักเก้าสอง เขาให้มาส่ำนั้นแต่ว่ารอเบิ่งหลานเขยกับ
ว่าจะตรงกันไหมใช่ไหมครับ
อืม ว่า
เป็นเลขลับวงญาติ อันผู้พี่สาวนี่ก็ถืกซุงวด
เขาถูกซุงวดแม่นาง
อือ
อุ้ย
อืมหลานก็ถูกหมื่นหนึ่งพู้นเดะ
บ่
ว่า
หลานสาวลูกสาว
โอ้
เอื้อย
เขาไปเอามา
หลาน อีนางอังมันถูกหมื่นหนึ่งพู้นเด้อบ่เลขเขาเอามานำผู้ใดบุพี่น้องกันกับเขาลึงกันผู้ใดบุเขาได้มาเขาได้ถูกหมื่นหนึ่งพู้นตั่ว
เขาสิเก็งใส่กันบ่ อือ เออ ได้หมื่นหนึ่งได้ผู้ละหมื่นละหมื่น
อือ เออเขาได้หมื่นหนึ่ง
โอ
มันให้แม่มั้นห้าร้อยซั้นมันซื้อนมให้ลูกมันอีกมั้ง
อืม
งวดนี้เขาหนักตัวใดงวดนี้
นี่อันนี้ได้เลขออกเขาเขาเอามาให้แม่เบิ่งเขาไอ้อิหยังน่ะแต่ว่าหลาหลานเขยเขาเอามาให้อยู่
ครับ
อืม
อืม
ตรี่แล้วมันหายาก
โอ
เขาว่าเกี้ยงแผงดังแฮงเขาว่า
้ ป๊าด
ติ
ตัวไหนแม่แม่มักตัวไหน
แม่บ่
ครับ
แม่ก็มักเก้าสองมักหลักสี่ศูนย์นี่ล่ะ
เอาสี่ศูนย์ได้ป่ะแม่
เก้า
สี่ศูนย์ก็แม่ก็มักอยู่นี่
สี่ศูนย์โอ้
เอาสี่ศูนย์
สี่ศูนย์เบิดแล้วบ่แม่
สี่ศูนย์ก็เจ็ดเจ็ดศูนย์นำหลักนี่นะ
เจ็ดศูนย์เออ
อืมแค่นี้
บาดนี้ตัวตัวใดมักที่สุด
มักที่สุดแม่ก็มักนี่แหล้วมักอันสามเก้านี่ละมันดังมากกับเก้าสอง
สามเก้า
สามเก้ากับเก้าสองเลขมักคุณแม่
หมู่ก็ว่าสามเก้าคือกัน
อื
คันซื้อบ่ได้กลับหัวเอาบ่เป็น
ม
เออกลับหัวเอา
เก้า เป็นหกสาม
เออเป็นหกสาม
เดี๋ยวจะวงกลมตัวมักไว้มีเก้าสามเก้าสอง
อ่า
หกสามนี่เนาะ
อ่า
นี่นะตัวหาซื้อยากอยู่นี่
แม่จะซื้อใส่คือกันแต่ว่าอีไผน้อยว่าบ่เต็มเลขนี่
ตัวไหน
หมู่เดียวกันกับแม่นี่สามเก้าเนี่ยมันบ่เต็มเลขมันบ่เต็ม
บ่ คือบ่ซื้อ
มันขายสิบสามอ้าวซื้อจั่งใดค่อยซื้อ
ซื้อบ่เป็น
วงกลมมักสุด
อืม
อือ
คือสามเก้า
อืม
ก็มักสามเก้า
ส่วนว่าเลข
ซื้อศูนย์
แล้วก็เลขลับหลานเขยนี่ยังไม่มา
นั่นนี่มา
ประวัติเลขลับหลานเขยนี่คือเขาก็ถูกบ่อยแหละครับแม่
ถูกซุงวดมันที่หนึ่งมันหันออกที่หนึ่งอันวะก็ถูก
เออครับนะ
สี่หนึ่งมันก็ถูกว่าหันว่างั้นมันออกมาเลขมันมาสี่หนึ่งอันวะมันก็ได้หนึ่งอันเด้อันนี้มาออกมาอีกหกเจ็ดมันก็ได้เจ็ดอันเด้มาออกมาอีกมันบอกให้แปดมันก็ได้มันบอกแปดกับเจ็ดก็ออกมาเจ็ดสามเจ็ดอันเด้
อืม
สี่งวดล่ะ
อ
อืมื
ม
นี่อันนี้ว่าไปถามมันบ่อยู่มันไปเฮ็ดงาน
เลขวิ่งเขาเลขวิ่งเขาแม่นบ่
เลขอันมันก็เล่นเลขกันสิบสิบสามตัวคือเขานี่ล่ะ
อ๋อครับ
ไว้นางอ่างมันเล่นได้หมื่นหนึ่ง
ก็ อืม
ล้าน
เราก็มาดูอีกทีว่ามันจะมาตรงกับสูตรแม่ไหม
อืม
อืม
นะครับ
มันก็คือ
ต้องมาลุ้นเบิ่ง
ว่า อืมบุญเบิ่ง
เลขลับ
อืม
หลานเขย
อืม
หลานยังแต่หลานเขยบ่ทันได้ได้มา
เอออันนี้ได้อันนี้ได้ไปหาแม่มันล่ะแม่มันว่า
อืมมีแต่อันนี้ชุดพี่สาว
เอออันนี้ของพี่สาว
จับไว้แน่แม่อะเป็นชุดพี่สาวแล้วก็
เออของพี่สาว ของแม่เอง
เอามือลงจักหน่อยบังเลขเด้อ
อ่ะวางปะ
เออบังเออเนี่ยเอาพอดี
พอดีปะ
จ้ะเอียงมาทางนี้จักหน่อย
มองไม่เห็นเลยแม่
เอียงมาพี่
ฮะ
เออ
เออมันคือโค้งแม่จับจับ
มันโค้งแม่
ตรงปะ
ตึงๆกระดาษมันโค้ง
ฮะ
น่าตึงๆนะแม่
เออ
ตรงปะ
อ่าวงกลมคือเก้าสามเก้าสองบ่ได้ปีนหัวเอาแล้วเนาะหกสามเนาะ
อืมอืม
แต่ว่าอันเบิกทรัพย์ก็ไปหาดึงอยู่ดอกมันตรงความฝันบาดนี้มันถ้าบ่มีเมื่อวานนี้เนาะ
อืม
เขาว่าดังหลายเกลี้ยงแต่โดนนั่นล่ะเจ้เขาว่า
เต็ม ตาย
<laughs> เออ
ได้บ่ล่ะเฮา
นั่นแล้วยังแต่หลานเขยสิมาตรงกันบ่เพิ่นได้เลขมาหลายตัวบ่ผู้นั้น
ผู้ใด
ผู้หลานเขยนั่น
บ่
แม่หันมาทางนี้นิด
คู่
โต
นึงแม่
เดียว
เดียวติ
อือสองคู่
อีกอีกอีกนะแม่ เออหน่อยนึงเดี๋ยวแคปหน้าจอ้กัน
โอ ได้มาเทื่อละสองคู่
อืม
มันก็พอซื้อแล้วเนาะสองคู่หนึ่งเนาะ
ครับ
มันก็ถือสุงวด
เลขบ่หลายแหมอือ
อืมเอาไปเลยครับแม่
ของเขา อันนี้ไปเฮ็ดงานอยู่
แล้วคำนวณ
ฮะ
พอแล้วครับ
เอาบ่
อืมฮะบ่มันมีสูตรของมันอยู่
แล้วคำนวณเอาบ่
ไหน
อ
อ
มีสูตรขอื
ม
ืมเขามีสูตรของเขาอยู่
งเนาะหลานเขยอยู่ อืมเขามีสูตรของเขา
โอ้
เอามาถ่าย
ว่าแม่ว่าแม่จะถูกเลขอยู่ล่ะ
เฮ้ยทำไมถึงว่า
อ่า
ฝันดีป่ะแม่
แม่ก็เอานำหลานนี่ล่ะนำกับเลขผู้ใดเข้ามานำแม่โลดเขามีเงินหมื่นล่ะ
<laughs> แล้วแม่ฝันไหม
แม่บ่ได้ฝัน
ไม่ฝันเลย
สองคืนแล้วแม่บ่ได้ฝันเลย
ก็คือว่าเอาแต่เลขที่เขามาบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
เลขสูตรเลขอันวงญาติเพื่อนญาติพี่น้อง
อืม
อืม
เขาหนักตัวใดก็กว่าหมู่
นักนี่แหล้วเลขสามเก้านี่ล่ะ
ว้ายหมองหาซื้อยากค่ะ
โอ้
เอฟ ซี มักนำเพิ่นบ่น้อสามเก้าถ้าฟังเลขสูตรคำนวณของหลานเขย
อืม
ว่าหลานเขยน่ะสิได้ตัวใดเพื่อเพิ่นสิได้แค่สองหางเท่านั้น
อืม
ได้บ่หลายก็พออันฟังอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
เออเดี๋ยวค่อยมาหาแม่ใหม่
งวดนี้แม่ไลสิซื้อให้ถูกเลยติ
ของแม่เล่นอยู่อย่างนั้นพู้นแหล้วหนึ่งก็ใช้ดีเขาว่าพันหนึ่งพู้นเดะหนึ่งจ่ายมาเงินพองออกมาหมื่นหนึ่งหวด
อือ เออถูกถูกจนได้ใช้หนี้ว่ะ
เรียบร้อย <laughs> ใช้หนี้พอของของได้หมื่นหนึ่งเด้
อืม
เงินไปเอามาหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
ใช้เงินหมื่นหนึ่งจ่ายขวดเลยนี่เรียบร้อย
ใช้หนี้เรียบร้อย
<laughs> ก็เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะเดี๋ยวรอเลขของหลานเขยนะแม่เนาะ
อืมอันนี้บ่เห็น
ว่าจะมาตรงกับเลขลับพี่สาวไหมนะครับให้ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับสำหรับแนวทางแม่ไลนะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง
อืม
ค่ะ
นะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะจั่งใดก็ต้องขอบคุณแม่ไลเนาะค่ะให้แนวทางจ้า
นะครับผม ครับขอบคุณครับแม่ครับ